บัณฑิตสามเณร
บัณฑิตสามเณร เกิดในตระกูลอุปถากของพระสารีบุตร ณ กรุงสาวัตถี มารดาตั้งชื่อว่าบัณฑิต ก็เพราะเมื่อตอนเกิด ทุกคนในบ้านมีความฉลาดปราดเปรื่องยิ่งกว่าเดิม ต่อมาเมื่ออายุได้7 ขวบ ท่านก็บรรพชาเป็นสามเณร โดยมีพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากบรรพชาแล้ว ก็ได้ไปบิณฑบาตกับพระสารีบุตร ระหว่างทาง ท่านเห็นคนชักน้ำจากเหมือง เห็นคนกำลังใช้ไฟลนลูกศรเพื่อดัดให้ตรง คนกำลังถากไม้ทำเกวียน ซึ่งทั้งน้ำ ลูกศร และท่อนไม้นั้น ต่างก็ไม่มีจิตใจ แต่กลับสามารถนำมาควบคุมให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ แล้วทำไมใจคนถึงจะควบคุมไม่ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น ท่านจึงกลับไปปฏิบัติธรรมก่อน และขอให้พระสารีบุตรนำเอาอาหารมาฝากตนด้วย
น้ำก็ไม่มีจิตใจ ลูกศรก็ไม่มีจิตใจ ท่อนไม้ทำล้อเกวียน ก็ไม่มีจิตใจ แต่ก็ยังควบคุมให้ใช้ประโยชน์ได้ เราเองเป็นมนุษย์ ทำไมจะบังคับจิตใจเราเองไม่ได้ล่ะ
ในระหว่างที่บัณฑิตสามเณร กำลังปฏิบัติธรรมอยู่นั้น จันทรเทพบุตรกับสุริยะเทพบุตร ก็ได้ห้ามพระอาทิตย์และพระจันทร์ให้หยุดหมุน ท้าวมหาราชทั้งสี่ ก็มาอารักขารอบป่าทั้งสี่ทิศ คอยขับไล่นกกาไม่ให้มาส่งเสียงดังรบกวนการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ส่วนทางด้านพระสารีบุตรก็กำลังเดินทางไปรับภัตตาหารสำหรับสามเณร ที่บ้านอุปถากของท่าน ซึ่งภัตตาหารนั้น ทำจากปลาตะเพียนที่จัดเตรียมไว้อย่างบริบูรณ์แล้ว เหมือนกับในอดีตชาติของบัณฑิตสามเณร และนี่คือชีวิตของมหาทุกตะผู้ยากจน ซึ่งเป็นอดีตชาติของบัณฑิตสามเณร มหาทุกตะ ต้องการเลี้ยงภิกษุหนึ่งรูป จึงออกไปหาวัตถุดิบในการทำอาหาร ระหว่างทางก็ได้เจอกับเพื่อนชาวประมง เขาจึงขอร่วมบุญด้วยการให้ปลาตะเพียนมา4 ตัว ในขณะนั้น ท้าวสักกะ ได้จำแลงแปลงกายมาเป็นพ่อครัว ขออาสาทำอาหารถวายพระให้ เพราะต้องการมีส่วนในบุญด้วย พอรุ่งเช้า มหาทุกตะก็รีบไปรับพระที่นิมนต์ไว้หนึ่งรูป จากคนจดบัญชีเพื่อมาฉันภัตตาหารที่บ้าน
ประกาศประกาศ ใครนิมนต์พระไว้กี่รูป มารับพระไปฉันได้เลยจ้า
พระภิกษุ500รูปของดิฉัน
พระภิกษุ200 รูปของกระผมนิมนต์ทางนี้
นิมนต์เจ้าค่ะ
ของฉัน 100 รูปทางนี้จ้า
ขอรับ ได้พระครบทุกคนนะ พระหมดพอดีเลย
แล้วพระของผมล่ะครับ ที่นิมนต์ไว้หนึ่งรูป ไม่มีพระให้ผมแล้วเหรอครับ
คนจดบัญชีรู้สึกผิด ที่ลืมนิมนต์พระให้มหาทุกตะตามที่ตกลงกันไว้ จึงเดินเข้าไปบอกว่า ยังมีพระเหลืออยู่อีกหนึ่งรูป เขาจึงรีบไปกราบนิมนต์ท่านทันที มหาทุกตะ กราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เขาเป็นผู้ที่ยากจนที่สุดในเมืองนี้ จึงขอให้พระพุทธองค์โปรดเมตตา รับกิจนิมนต์จากเขาด้วย
ขอพระองค์ทรงเมตตาหม่อมฉันด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
พระพุทธองค์ทรงรับอาราธนาและมอบบาตรให้แก่มหาทุกตะ เมื่อสำรับภัตตาหารถูกเปิดออก กลิ่นทิพย์ก็ฟุ้งออกไปนอกบ้าน และกระจายไปทั่วทั้งเมือง
กลิ่นหอมจังเลยอะ
เฮ้ยหอมจัง
อยากกินอยากกิน
หอมจังเลย
อยากกิน
นั่นน่ะสิหอมจังเลยอะ
อยากกิน กลิ่นอะไรเนี่ย
เมื่อพระพุทธองค์เสวยภัตตาหารเสร็จแล้ว ก็ทรงอนุโมทนากับมหาทุกตะ แล้วจึงเสด็จกลับสู่พระวิหาร หลังจากมหาทุกตะ กลับมาจากส่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้เห็นภรรยาและลูก ยืนรออยู่ที่หน้ากระท่อม จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น ฝนรัตนชาติได้ตกลงมาในกระท่อมอย่างไม่ขาดสาย จนล้นออกมานอกกระท่อม ทำให้ภรรยาของมหาทุกตะ ต้องรีบจูงลูกทั้งสองออกมานอกบ้าน ย้อนกลับมาที่ชาติปัจจุบันของบัณฑิตสามเณร ด้านพระสารีบุตร เมื่อบิณฑบาตได้ภัตตาหารแล้ว ก็เดินทางกลับไปหาบัณฑิตสามเณร พอท่านมาถึงซุ้มประตูวัด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงทราบเหตุการณ์อยู่แล้วด้วยพระพุทธญาณ ก็ทรงไปรั้งพระสารีบุตรไว้ เพื่อรอเวลาให้สามเณรได้บรรลุอรหันต์ก่อน ในระหว่างนั้น บัณฑิตสามเณรก็สามารถปฏิบัติธรรม จนบรรลุพระอรหันต์ได้สำเร็จ ทั้งที่เพิ่งบวชเป็นสามเณรได้เพียง8 วันเท่านั้น และเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบว่า บัณฑิตสามเณรได้บรรลุอรหันต์แล้ว จึงหลีกทางให้พระสารีบุตรนำภัตตาหารไปให้แก่บัณฑิตสามเณรในทันที บัณฑิตสามเณรเป็นแบบอย่างของผู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถเอาสิ่งที่เห็นรอบตัว มาคิดพิจารณาและสอนตนเองเพื่อปฏิบัติธรรม จนได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน
สามเณรที่มาบวชในครั้งนี้ เป็นผู้ที่มีบุญมากๆ มีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลย เช่น ไม่ติดเกม ไม่ติดโลกโซเชียล และไม่ติดการเที่ยวเล่น ซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อน แต่ตอนนี้ได้ขว้างทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวช ซึ่งชีวิตการบวชนั้นเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่ง เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น เพราะเป็นเทือกเถาเหล่ากอของสมณะ และได้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรัย อีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีไอดอล 14 สามเณรอรหันต์เป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตาม คืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเอง และสามารถแนะนำผู้อื่นได้ และที่สำคัญคือ มีความรักหวงแหนและพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน